นี่เรียบร้อย
สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มาพอกับแม่แอ๋วกับน้องอันอีกแล้วค่ะ
นี่สวัสดีค่ะ
<laughs> บ่ได้ถ่ายนำกันโดนเนาะพี่น้องเนาะแม่กับลูก
โอ้หลายเดือนอยู่เด้
มาค่ะพี่น้องมื้อนี้กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะมื้อนี้ได้เฮ็ดกุ้งอบวุ้นเส้น วุ้นเส้นห่อหนึ่งพุ่นเด้ค่ะเนี่ยบ่แม่นน้อยๆเด้เนี่ย <laughs> ฮ้อนเขาอยาก
มีแต่คน
มาค่ะแซ่บๆนำกัน ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่กับน้องอันนี้เด้อค่ะเด้อ <laughs> มาค่ะ น้ำจิ้มไม่เทไปเลย
กินแล้วนะครับ
เฮ็ดแล้วใหม่ๆได้จ้ะเนี่ยถือพัดลมก็เลยอยากอุ่นๆจักหน่อย
<laughs>
ให้น้ำจิ้มแซ่บๆจ้ะ
โอ้ ไม่เห็นยังอ่ะ
ให้วางไม้ก่อน
นี่ที่เจอ
มาค่ะพี่น้อง แซ่บบ่ลูก
ค่ะพ่อ
หนูเอาถ้วยมาใส่เปลือกกุ้งให้หนูสิ เอาถ้วยมา
เอาตัวนี้ดิ โอ้ แซ่บ
เอากล้องนี้เดี๋ยวเข้ามาหน่อยได้ไหม
อันนี้เหรอ
มาค่ะพี่น้อง อุตส่าห์อยากเลยเห็ดกินจ้ะ
แม่มันบัง
อุ้ยเอียงที่
ไม่ต้องเอาย้ำเขามากก็ได้มั้ง ไม่จังได
นี่แหละ อย่างนี้ก็ได้
แม่จำได้บ่ คลิปสุดท้ายที่เราถ่ายนำกันน่ะมันคือเรากินอีหยัง
จับ <laughs> น้ำจิ้มแซ่บๆพี่น้อง
อันนี้แสงมันหลาย เดี๋ยวมันฟัง
ต้มไข่ ต้มไข่น้ำ แม่มันเน่าแหม
เอียงใครอ่ะ
ซื้อไข่มาเกือบอาทิตย์นึงแล้วพี่น้องได้ต้มไปเบิด6หน่วย พอดีเลยเธอกินกับมาม่า
เอา อะ
ราดน้ำจิ้มแซ่บเลยพี่น้อง ไม่กินไข่ขาวดอก เฮ็ดหลายเติบอยู่จ้าเฮ็ดให้พวกสร้างเฮ็ดเฮียนกินน้ำ สร้างเฮ็ดเฮียน เฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดเพื่อเพิ่นนำได้เฮ็ดหลาย น้ำจิ้มจ้ะ
ยองอยู่ห้องก็เป็น
ย่องเหรอเนาะไม่พูดย่องย่องอยู่ของเหรอเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บหลายบ่
แซ่บครับผม
ถึงเริ่มมันได้อุ่น ยิงเห็นแล้วใหม่ๆได้พี่น้อง ตักไปพวกสร้าง เอามาตั้งกล้อง เอ้าอันนี้ตัวเลขมันอยู่ไหน อ๋อ ตกใจนึกว่าลืมกดกล้อง
มันขาวทำไม
โอ้ยเรื่องงุนสินเฮ็ดหยังก็แซ่บพี่น้องยกเว้นแกง
มาอยู่
แม่เป็นคนบ่มักกินแกงวุ้นเส้น ถ้าก็บ่กินกุ้งน้องอัน
เดี๋ยวอากินที่หลังค่ะ
เขากินบ่อยหลายน้องอันเขากินกุ้งบ่อยหลายเขาชอบใส่มาม่าเขา เขาเลยบ่สนใจกุ้ง
อืม
กินกับโบจานมาติละ
แม่นอยู่
<laughs> โบจานร่องมามันบ่ มาค่ะพี่น้อง ม่วนกินโลดหน่อย อืม แม่แกะให้บ่
ไอ้แกไก่ ไม่แกกินเลย
อือหือ แม่ก็ลูกบ่ใครได้ให้คลิปน้ำกันเนาะจ้ะ
เอาไอ้เรื่องเอาทิชชู่มา
น้องอันธุระเขาก็เยอะ ธุระเขาเยอะ
อืมครับนะ
ลูกกินไข่แล้วเหรอ
แม่ไอ้กินบนป้องหนึ่งแล้ว
ไข่แดงไหม
แม่บ่กินเหรอ
ไม่กิน กินโดดเด็กหน่อยอยู่
ของแสบบ่มักเด้อแม่คนเอา
หมอให้แม่กินแต่ไข่ขาว
เอาเกลือ
จ้ะ อือหือ อืม แบบน้อง น้ำจิ้มแซ่บด้วยจ้ะ น้ำจิ้มอร่อยมาก อืม
แม่เบิ่งหยังอ่ะ
กี่นาทีแล้ว 8
มันต้องเอาหัวมาบัง
เสียงมันคือหลายแต่เครื่องของเธอแหม
แม่นอยู่ แสงแดดมันเข้า ห้องทายตอนไหนนี่เด้อ
อืม
ตอนแดดจ้าเกิน
อืม มาค่ะพี่น้อง อาหารว่างเนาะจ้ะ ย่ำใบ ก็กินข้าว กินบุญศีล เป็นอาหารว่าง แซ่บบ่
ครับครับ
<laughs> ไม่หยังหาหยัง
มากินมากุ้ง
หาหยังจ้าคนสวย อือหือ อืม อาหารว่างเนาะพี่น้อง แม่เป็นคน กินแล้วไปหากาแฟกินได้พี่น้อง <laughs> โอ้ย เนี่ย <laughs> มื้อนี้คนละเครื่องแม่ไปซื้อกาแฟมา2ห่อเลยมื้อนี้
อันก็ว่าถ้าจะกินเบิด
เออมันบ่แซ่บยี่ห้อนั้นแม่เลยซื้อยี่ห้อใหม่มา
เอามาผสมผสมกันเนาะ
มันก็เลย ซื้อมา2ห่อคนละเครื่องคนละเครื่อง สิทธิ์คนละเครื่องตะกี้แมวบ่ฮู้จัก ว่าเขาใส่แบบใด แมวใส่เบิดให้มันเบิดมื้อละ300 300เลยตะกี้บ่ฮู้จักว่าเขาใส่แบบใด บัดเที่ยวนี้ฮู้จักแล้วว่าใส่เท่าใดก็ได้บ่ให้เกินมื้อละ300ตะกี้ ไปซื้อไก่ย่าง ให้เขายิงไว้เลย300ตัวละ120ได้2ตัวครึ่ง ซื้อตัวเดียวให้เขายิงไว้เลย2ตัวครึ่งทยอยไปเอาตะเกียบบ่รู้จัก <laughs> บัดนี้รู้จักแล้วซื้อเท่าใดก็ได้บ่ให้เกิน300มื้อหนึ่ง ตะกี้แมวบ่รู้จักเฮ็ดไปทั่ว ไปซื้อลาบ ไก่เพิ่นยิงไว้บ่เด้พี่น้อง คิดว่าเขาบังคับให้ซื้อมื้อละ300แหม หาไก่มื้อละ300แต่ไม่แม่บ่รู้จัก ไปซื้อไก่ย่างก็ยิงไปเลย300 2ตัวครึ่งทยอยไปเอาบัดเนี่ย กินจนขี้คร้านบ่มีแนวซื้อ
บ่มีผู้ใดเฮ็ดเด้
แม่ค้าก็บ่บอกเฮา เฮาก็บ่รู้จักเนาะเฮาบ่เคยได้ใบหยังบ่เคยได้ <laughs> คิดไปคิดมาแม่ก็เชยเชยเด้น้องอัน
นอนก็บ่ฮู้หยังดอกค่ะนอนฮู้นอนบอกแม่ไปแล้ว <laughs> พ่อปันกัน
แม่กับลูกพ่อปันกันเจล่ะ
อืมค่ะ แม่กินเลย
น้ำจิ้มแซ่บๆพี่น้อง น้ำจิ้มแซ่บอีหลี
แม่กินเลยครับ
กินนั่นเบิด พากันถ่ายคลิปน้ำก็บ่มา <laughs> น้ำก็บ่มา กระดาษทิชชู่ก็บ่มา น้ำจิ้มอร่อย เอ้า เราได้ถ่ายภาพคู่หรือยังวะ
ถ่ายแล้วครับ ไอ้กดแชะไปตุ่มหนึ่งปึ้ง จบเลย
แม่นบ่
แม่น คันภาพนั้นใส่บ่ได้คือจบแล้ว ได้กินเบิดแล้วเนี่ย
ภาพนิ่งเลยเฮ็ดปกแหม
หมายถึงภาพสองคนเฮาบ่ แม่น
ใช่เลย
ปึ้ง แม่น ภาพเดียว มีภาพเดียวขอรอ คันใส่บ่ได้คือเบิดแล้ว
ใจหัวเนาะ
กินจนเบิดแล้ว บ่มีกุ้งอบวุ้นเส้นมาเป็นบาปกหรอก
อิ่มแล้วพี่น้อง ดาทิชชู่ก็บ่มา
อะไรไปเอาบ่
บ่ อิ่มแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่กับน้องอันนี่เด้อค่ะเด้อ
หมดแล้วครับ
ก่อนจากกันมื้อนี้ก็แม่เอาจะขออวยพรให้สุผู้สุคนมีความสุขความเจริญเด้อค่ะ สิเดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับเนาะค่ะเนาะ ให้มีแต่โชคแต่ลาภ มีแต่หายรอบข้างรอบแอวเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
หนูลูกไปปิดคลิปนี้
ครับผม